อยากเป็นที่หนึ่งในความสัมพันธ์คือคุณไม่ต้องแข่งกับใครการเป็นเบอร์หนึ่งจำไว้การเป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่การยัดเยียดตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขาเพื่อให้เขาดูถูกแล้วมองว่าคุณไร้ค่าคำถามคือวันนี้คุณกำลังทำให้คนมองว่าเราไร้ค่าอยู่หรือไม่ด้วยการโทรไปก่อนด้วยการทักไปก่อนทุกครั้งด้วยการไปหาเขาถึงบ้านเพราะฉะั้นถ้าคุณทำแบบนี้อยู่ แสดงว่าคุณกําลังทําให้ตัวเองไร้ค่าในสายตาของเขาจําไว้ครับคนไม่ชอบถูกยัดเยียดแต่คนชอบการเลือกเองเพราะงั้นเนี่ยเราอ่ะต้องทําให้เขาเลือกเราเองแต่มันไม่ใช่การบัลว่าทําให้คุณถึงไม่รักษาคำมั่นคําสัญญาคนจะยังคงสนใจอะไรก็ตามแต่ที่ตนเองยังรู้ไม่หมดหรือยังคาดเดาไม่ได้แต่คนจะไม่สนใจแล้วก็ตามแต่ที่ตนเองรู้หมดแล้วแล้วคาดเดาได้เท่านี้ คุณไม่ได้เป็นที่หนึ่งในใจของใครสักคนหรือคุณยังต้องแข่งกับมือสองมือสามหรือคุณยังต้องง้อคนเนี่ยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าปัญหานี้คือเขารู้หมดแล้วว่ากิจวัตรประจําวันของคุณมีอะไรบ้างเขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องงี่งง้อเหมือนเดิมเขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องเรียกร้องความสนใจเหมือนเดิมเขารู้ว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องโพสต์เหมือนเดิมเดี๋ยวคุณก็ต้องงอนเหมือนเดิมเดี๋ยวคุณก็ต้องเงียบเหมือนเดิมเขารู้จำไว้ครับคนใจยังคงสนใจคุณถ้าเขายังรู้ เกี่ยวกับชีวิตของคุณไม่หมดนั่นหมายความว่าอ,อะไรคุณทําชีวิตของตัวเองให้มันน่าค้นหามีเจ็ดเรื่องที่เขาต้องคาดเดาคุณไม่ได้มันมีเจ็ดเรื่องอย่าให้คนรู้ทั้งหมดในกิจวัตรประจําวันของคุณถามว่าทําไมเขาถึงสนใจมือสามเพราะเขายังยังไม่รู้เรื่องของมือสามทั้งหมดครับแต่ถามว่าทําไมเขาถึงไม่สนใจคนที่อยู่ที่บ้านก็มันรู้หมดแล้วครับเพราะมันใช้ชีวิตอยู่ที่บ้านมันเห็นหมดแล้วครับแต่ถ้าคุณทําให้เจ็ดเรื่องเนี้ยเขารู้สึกว่าเฮ้ย hey, ยังเห็นไม่หมดนี่ว่าจะสนใจไหมมีเจ็ดเรื่อง แต่เอามาแชร์สีเรื่องก่อนจำไว้ครับคนจะสนใจคุณก็ต่อเมืนะ่อคุณยังคงออกสังคมไม่ไม่ไม่ใช่อยู่กับบ้านไม่ไปไหนอยู่กับเขาตลอดเวลายี่สิสี่ชั่วโมงคนไม่เห็นว่าคุณออกสังคมสิ่งหนึ่งที่มันจะหายไปคือความหึงหวงเพราะงั้นเนี่ยเขายังจะต้องเห็นว่าคุณมียังไปกับเพื่อนบ้างนะครับยังออกสังคมบ้างแล้วคนจะกลับมาสนใจคุณไหมสองกับ คุณยังเป็นคนดูแลตัวเองอยู่ตลอดเวลาคุณยังต้องมีเครื่องสําอางนะครับเครื่องปัทินผิวนะครับคนเป็นหลวงหลายคนวันนี้ไอ้ก่อนก่อนแต่ง,งานาเนี่ยนะครับรองพื้นเอ่ยนะครับเอ่ออะไรอะไอเชโดเอ่ยนะครับที่ปัดขนตาที่ปัดงอกอะไรต่างๆพวกนี้แป้งปับ๊บแป้งคนต่างๆมีครบหมดผ่านไปสิบปีเหลือแต่ดินสอแขกอันเดียวครับอันนี้ก็ไม่เอานะครับสามคือคุณยังมีสีสันในชีวิตคือบางคนแอนตี้โซเชียลมีเดียนะ บางคนไม่โพสต์รูปลงโซเชียลมีเดียนะคุณต้องเป็นคนมีสีสันในชีวิตสี่ครับเป็นคนที่เข้ากับสมัยอยู่ตลอดเวลานะครับอย่ากลายเป็นคนที่เตกยุคตกเทรนตกสมัยนะครับแต่เป็นคนที่เไม่ได้หมายความว่าจะต,ต้องเก่งในโซเชียลมีเดียยิ่งแนะอดโฆษณาไอ้ไม่ใช่นะครับคุณเป็นคนที่ยังแต่งตัวเข้ากับสมัยใหม่ตลอดเวลานะครับไม่ใช่อยู่ที่บ้านใส่ผ้าถุงโจงกระเบนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ทาอะไรแล้วนะครับใส่เสื้อคอแม็กไอยอย่างเดียวอันนี้ครับมันเป็นจุดบอดอันหนึง่งที่ มันทําให้คนเนี่ยคาดเดาได้ว่าอ๋อเดี๋ยวมันก็ใส่ชุดแบบนี้นะครับเออจำได้ไหมครับครูควมบอกว่าครับคนเราอยากได้คู่ชีวิตเอาไว้เย้ายวนใจไม่ได้เอาไว้เป็นสัตรูเรื่องนี้มีเจ็ดเรื่องถ้าคุณควบคุมเจ็ดเรื่องนี้ได้เนี่ยคุณจะเปลี่ยนโพสิชันเป็นเบอร์หนึ่งในใจคนได้ครับต่อให้วันนี้เป็นเบอร์รองแต่คุณจะกลายเป็นเบอร์หนึ่งได้ครับเจ็ดเรื่องเนี้ก็จะอยู่ในคอร์สในราคาเจ็ดพันเก้าร้อยบาทเช่นเดียวกันครับมีใครอยากได้ไหมเจ็ดเรื่องเนี้ใครอยากได้บ้างถ้าใครอยากได้เจ็ดเรื่องนี้นะครับ ให้พิมพ์คําว่ารักแล้วตามด้วยหมายเลขของเดี๋ยวอบอทก็จะส่งท่านเขียนเรื่องเนี้ยให้กับคุณทั้งหมดเลยครับเอาไปทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นะครับหวังอย่างเดียวว่าคุณเอาไปปรับให้ความสัมพันธ์ของคุณดีขึ้นก็พอนะครับวิธีการทําให้คนเนี่ยไม่สามารถทะลุจากคุณไปได้ไม่สามารถไปดึงคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ได้แล้วเลือกคุณคนเดียวเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในคอร์สสั่งจิตครับให้เขาเลือกเราคนเดียวครับ วิธีการขังคนเอาไว้ในหัวของเขาเองครับและในนั้นให้มีแต่คุณครับราคาเต็มครับ7590บาทครับคุณสามารถจัดการให้เขาอยู่ในกรงและไม่ต้องออกจากกรงที่ชั้นขังคุณทำให้เขามองมาที่คุณคนเดียวโฟกัสที่คุณคนเดียวครับโปรพิเศษของวันนี้990บาทปัจจุบันนี้ยังเหลือสิทธิพิเศษอีกเพียง7ท่านสุดท้าย เท่านั้นคุณต้องแคปเจอร์แล้วส่งไปที่ไลแอดที่ครูคอมปักหมุดด้านล่างนะครับ